ครับพี่น้องที่เคารพรักครับสวัสดีพบกันในวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าเป็นการเริ่มปีพิธีกรรมของพระศาสนจักร วันนี้พ่อจะพูดถึงเรื่อง ปีพิธีกรรม สรุปให้พี่น้องฟังคร่าวๆนะครับก็ เป็นดังนี้พระศาสนจักรกำหนดปีพิธีกรรมขึ้นมาเพื่อให้สะดวกเพื่อให้ความเข้าใจและก็ง่ายต่อการ ปฏิบัติกิจศรัทธาต่างๆของบรรดาพี่น้องสัปบุรุษ โดยกำหนดเอาชีวิตของพระเยซูในพระชนชีพของพระเยซูในเหตุการณ์ต่างๆของพระองค์มาแล้วก็ เอาเหตุการณ์สำคัญนั้นสี่เหตุการณ์ที่สำคัญมาแล้วก็จัดเป็นปีพิธีกรรมนะไม่ใช่กำหนดตามวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ไม่ใช่นะครับ ใน เทศกาลแรกเป็นสี่เทศกาลนะครับเทศกาลแรกคือเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระเยซูเจ้าซึ่งเราจะเริ่มละเริ่มตั้งแต่อาทิตย์นี้จนกระทั่งถึงการฉลองคริสต์มาสใช้เวลาประมาณสี่สัปดาห์นะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ของพระสงฆ์ใช้สีม่วงเตรียมรับเสด็จสีม่วงคือความหวังคือการรอคอยอะไรต่างๆเหล่านี้นั่นคือคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่พี่น้องจะพบนะครับและ ก็ใช้ชีวิตอย่างไรเดี๋ยวบอกกันภายหลัง นะในช่วงที่สองหลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงมาบังเกิดแล้วฉลองคริสต์มาสแล้ว ก็เป็นเทศกาลคริสตสมภพหรือเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีโอกาสที่การบังเกิดมาของ พระเยซูเจ้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สำหรับปีนี้นะปีใหม่เนี่ยปีใหม่ปีพิธีกรรมเนี่ยก็ใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก สองสามสัปดาห์เองไม่ไม่มากมายนะครับก็คือหลังจากคริสต์มาสแล้วอาทิตย์ต่อไปพอวันอาทิตย์ยี่สิบห้าแล้ววันอาทิตย์ต่อไปก็ฉลอง ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นก็ฉลองพระคริสต์แสดงองค์ ฉลองและเสร็จแล้วก็มีการฉลองพระเยซูทรงรับพิธีล้าง เทศกาลคริสต์มาสจะจบลงตรง พระเยซูเจ้ารับพิธีล้างสัปดาห์นั้นและต่อจากนั้นจะเป็นช่วงของไม่ใช่เทศกาลพิเศษเป็นเทศกาลธรรมดาเนี่ยแต่ช่วงเวลาระยะหนึ่งระยะหนึ่งก็ไม่ยาวมากนักนะครับประมาณ หกเจ็ด สัปดาห์ประมาณสำหรับแต่ละครั้งก็ ประมาณนี้นะครับหกสัปดาห์โดยประมาณ แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไปถึง วันสำคัญอันหนึ่งก็คือวันพุธรับเท่าใช่ไหมวันพุธรับเท่าเมื่อถึงวันพุธรับเท่าเนี่ยก็เข้าสู่เทศกาลที่สามที่สำคัญนะที่หนึ่งเตรียมรับเสด็จที่สองคริสตสมภพที่สาม เทศกาลมหาพรตเริ่มตั้งแต่วันพุธรับเท่าไปจนกระทั่งถึงวัน ฉลองปัสกานะครับเริ่มใช้เวลานะจะใช้เวลาโดยประมาณเนี่ยนะครับก็ สี่สิบวันนะโดยสี่สิบวันก็เอามาจากการที่พระเยซูในว่านะนัยยะว่าอย่างนั้นว่าพระเยซูทรงอยู่บนภูเขาทรงจำศีลอดอาหารเป็นเวลา สี่สิบวันเพื่อลงมาและทำภารกิจการไถ่บาปการเทศการสอนนะครับพระชนชีพเปิดเผยของพระองค์นั่นเองนะครับ ก็ ในสี่สิบวันนี้เป็นเทศกาลมหาพรตก็จะใช้เสื้ออาภรณ์สีม่วงคล้ายๆกับ ช่วงแรกเทศกาล เตรียมรับเสด็จเหมือนกันเทศกาลเตรียมรับเสด็จเราเรียกอนุพจน์ ช่วงตั้งแต่พุธรับเท่าถึงฉลองปัสกาเราเรียกมหาพรตนะครับมีความหมายคล้ายๆกันมีการเตรียมชีวิต ด้วยการ สวดภาวนาด้วยการทำพลีกรรมใช้โทษบาปด้วยการแสดงความรักต่อเพื่อนพี่น้องอะไรก็ว่าไปนะครับเพื่อ ต้อนรับการบังเกิดมาของพระองค์และต้อนรับร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับการกอบกู้ในวันการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้าในวันปัสกานะครับนี่คือสามเทศกาลแล้วนะครับเตรียมรับเสด็จคริสตสมภพและก็มหาพรตและ เมื่อถึง มหาพรตไปถึงเทศกาลปัสกาแล้วก็ถึง สุดท้ายและเทศกาลปัสกาเทศกาลปัสกาก็คือตั้งแต่วันฉลองปัสกาไปก็ยาวไปประมาณ ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับประมาณ สามสี่อาทิตย์อะไรเหมือนกันนะครับก็ เป็นช่วงเวลาแห่งความชื่นชมยินดีของการอวยชัยให้พรของการ แสดงความสุข ซึ่งในโอกาสที่เราได้รับการไถ่บาปจาก พระเยซูเจ้าในการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์อะไรก็ว่าไป จะ จบลงเทศกาลปัสกาจะจบลงวันอาทิตย์ฉลองพระตรีเอกภาพนะครับวันอาทิตย์ถึงวันอาทิตย์ฉลองพระตรีเอกภาพก็ถือว่าจบ จบเทศกาลปัสกาปั๊บก็ก็จะสู่ ช่วงเวลายาวเลยทีนี้หลายสัปดาห์เลยจนกระทั่งถึงสมโภช พระคริสต์เจ้าทรงเป็นกษัตริย์อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วที่เราฉลองเนี่ยนะ ช่วงนี้เราเรียกเทศกาลธรรมดาก็ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ สีเขียวเหมือนกับเทศกาลธรรมดาจะใส่ใช้สีเขียวสีแห่งความอุดมสมบูรณ์สีก็ว่าไปส่วนเทศกาล คริสต์มาสกับเทศกาล ปัสกานั้นก็ใส่สีทองและสีขาวนะครับสีทองก็จริงแทนได้ทุกสีแต่ว่าจะใส่ สีขาวเป็นส่วนใหญ่นะครับสีขาวสีครีมสีอะไรก็อย่างนี้นะครับสีสดสีสว่างสว่างนะครับนี่คือคือปีของพิธีกรรมในพระศาสนจักรก็มีสี่เทศกาลสำคัญนะคือ เตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าที่จะบังเกิดมา และเมื่อพระองค์เกิดมาแล้วก็เป็นเทศกาลคริสตสมภพเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีและหลังจากนั้น ก็เข้าสู่เทศกาลในช่วงหนึ่งเป็นธรรมดาแล้วก็เข้าสู่เทศกาลมหาพรตเริ่มตั้งแต่ วันพุธรับเท่าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจนกระทั่งถึงฉลองปัสกาเนี่ยเราเรียกว่า เทศกาลมหาพรตใช้เวลาประมาณสี่สิบวันเทศกาลมหาพรตเนี่ยนะ และ ต่อจากนั้นเนี่ยต่อจาก มหาพรตแล้วก็ไปสู่เทศกาลปัสกาเทศกาลปัสกาก็คือ หลังจากฉลองปัสกาแล้วก็จะมีช่วงเวลาของการฉลองสำคัญอีกสักสามสองสามสามสี่อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับจนกระทั่งถึงการฉลองพระเตกภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตและจากนั้นก็ถือว่าจบแล้วจบฉลองพระเยซูเจ้าทรงกลับเป็นขึ้นมาใช่ไหมทรง ทรงเสด็จขึ้นสวรรค์พระเยซูเจ้า พระจิตเสด็จลงมาอะไรต่างๆฉลองตรงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงของเทศกาลปัสกานะครับและหลังจากฉลองพระเอกภาพไปแล้วเนี่ยก็ถือเป็นช่วงเทศกาลธรรมดานะที่บอกแล้วเพราะฉะนั้นสี่เทศกาลสำคัญนะครับเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า เทศกาลคริสตสมภพ เทศกาลมหาพรตและก็ เทศกาลปัสกานี่คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็เราจะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงกระทำบนโลกนี้นะพระศาสนาจักรก็กำหนดให้ พิธีกรรมมีความหมายพิธีกรรมคือการติดต่อสัมพันธ์คือการที่เรากับพระเป็นเจ้านั้น มีความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ตั้งใจและก็เอาใจใส่พระศาสนาจักรกำหนดเช่นนี้เพื่อให้เราได้ง่ายขึ้นในการเจริญชีวิตในแต่ละวันแต่ละปีที่ถึงเทศกาลนี้ก็เตือนจิตใจและอื่นๆนะครับนี่คือ ความสำคัญที่อยากจะบอกในวันนี้ สำหรับปีพิธีกรรมเนี่ย พระศาสนจักรแบ่งใช้เวลาสามปีนะครับ โดยยึดอะไรโดยยึดบอกเป็นสามปี ปี A ปี B ปี C เนี่ยโดยยึด พระวาจายึดพระวรสารทั้งสี่เป็นหลักนะครับ การแบ่ง ปี A B B C นั้น ก็ทำโดยการเอาคศคริสตศักราชเนี่ยมาตั้งแล้วก็เอาสามหารนะครับคริสตศักราชอะไรก็ตามเมื่อเอาสามหารแล้วเหลือเศษหนึ่งให้ถือเป็นปี A ใช่ไหมอย่างปีเนี่ย ที่เราเพิ่งผ่านไปเนี่ยนะครับก็สองพันยี่สิบเนี่ยสองพันยี่สิบเนี่ยถือเป็นปี A ใช่ไหมได้ผ่านมาใช้บริษัทนักบุญมัทธิวนะอันนี้ เพราะว่าหารแล้วเหลือเศษหนึ่งถ้าเกิดคริสต์ศักราชใดหารแล้วเหลือเศษสองก็เป็นปี B ใช้ประวัติศาสตร์นักบุญมาระโกนักบุญยวงนะครับอย่างปีหน้าเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ด และถ้าเกิดคศไหน หารสามแล้วลงตัวถือเป็นปี C ใช้ประวัติศาสตร์นักบุญลูกาเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะที่มาวัด สามปีไม่ขาดเลยมาทุกอาทิตย์เลยและตั้งใจฟังพระวรสารดีๆก็จะได้ยินพระวรสารครบทั้งสี่ฉบับนะครับนี่คือเอ่อเอ่อ สิ่งที่พระศาสนาจักรกำหนดไว้ก็เป็นอย่างนี้ ปี A ปี B ปี C ที่เรียกกันนะครับ ส่วนวันธรรมดาหรือว่า ในระหว่างสัปดาห์วันระหว่างสัปดาห์นั้นพระวสารก็ จะ ใช้ ทั่วๆไปนะครับอาจจะใช้พระวสารทั่วๆไปอย่างนี้ปี อะไรก็ว่าไปแต่ว่าจะสลับไปสลับมาก็แล้วแต่นี่คือคือสิ่งที่ที่แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยในวันอาทิตย์เนี่ย ก็ต้องใช้อย่างนี้นะจะเป็นปี A ใช้มัทธิว ปี B ใช้มาโกและยวงปี C ก็ใช้นักบุญลูกานะครับส่วนวันธรรมดานั้นเขาแบ่งเป็นสองสอง วันธรรมดาคือจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยใช้เขาเรียกปีคู่หรือปีคี่โดยยึดเอาคศเหมือนกันนะคศไหนที่ลงด้วยคู่ก็ถือเป็นปีคู่ลงด้วยเลข คี่ก็ถือเป็นปีคี่แล้วก็ใช้วสารสลับสับเปลี่ยนไปตามนี้นะครับนี่คือสิ่งที่พระศาสนจักรก็กำหนดไว้ก็เป็นอย่างนี้ส่วนพี่น้องในเทศกาลเนี่ยที่เราถึงเนี่ยเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าก็อยากจะขอให้พวกเราเตรียมชีวิตจิตใจของเราดีๆนะครับด้วยการ เตรียมตัวที่จะต้อนรับ พระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่ที่ทรงบังเกิดมาขอพระองค์ได้บังเกิดในชีวิตของเราทุกๆคนนะเราจะเห็นว่า เขาก็จะเริ่มเตรียมมาแล้วบรรยากาศคริสต์มาสจะมาแล้วจะมีการทำต้นคริสต์มาสมาตกแต่งสถานที่มีการซ้อมเพลงมีการ สวดพระกุมารตามบ้านแล้วก็มีการ เปิดเพลงคริสต์มาสต่างๆแม้แม้ในห้างในร้านซึ่งซึ่งไม่ใช่ เป็นคริสต์บางทีก็ไม่ก็มีขายของขายอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเพื่ออะไรเพื่อจะได้ ให้รู้ว่าเออถึงแล้วนะการเฉลิมฉลองงานเฉลิมฉลองสำคัญ ก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วจึงไปควบกันคริสต์มาสและก็ปีใหม่ก็เลยมันเป็นความ ชื่นชมยินดีที่ถึงเวลาที่จะ เฉลิมฉลองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ก็ขอพี่น้องนะครับเตรียมชีวิตจิตใจนะครับเราใช้ชีวิตของเราในช่วงการเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า เขาจะเตรียมยังไงก็แล้วแต่สำคัญเราก็คือเตรียมจิตใจของเราให้เป็นที่ที่จะ ต้อนรับพระกุมารที่จะเกิดมาให้พระองค์เกิดมาในชีวิตในหัวใจในใจของเราให้ได้แล้วกันนะครับจะทำยังไงก็พี่น้องทราบแล้วเคยแล้วนะครับได้รับได้ฟังมาเยอะแยะแล้วเพราะนั้นขอให้ปฏิบัติแล้วก็เพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้านะครับสำหรับวันนี้ขอพี่น้องได้รับพระพรโดยทั่วกันนะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ